ตอนนี้อายุงานประมาณ สี่ ปี หก เดือนนะคะ หน้าที่หลักๆเนี่ยจะดูแลงานวิจัยและประเมินผลนะคะ ก็จะมีการติดตามและประเมินผลแผนพัฒนาประจำปีเนี่ยเป็นรายไตรมาสค่ะ แล้วก็จะมีการประเมินโครงการที่เทศบาลเมืองกะทู้จัดขึ้น โดยจะนำผลที่ได้เนี่ยไปปรับปรุงโครงการครั้งต่อไป ก็ตั้งแต่ สี่ ปีที่ได้ปฏิบัติงานที่เทศบาลเมืองกะทู้นะคะ ก็มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของเทศบาลเมืองกะทู้ก็มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน แล้วก็การให้บริการประชาชนมากขึ้น เช่นการมีจุดบริการ One Stop Service ที่อาคารสำนักงานแห่งใหม่ของเทศบาลเมืองกะทู้นะการติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดในเขตเทศบาลเมืองกะทู้เพิ่มอย่างต่อเนื่องค่ะ เราได้ผลิตโครงการที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากมาย จนได้รับรางวัลพระปกเกล้าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างต่อเนื่องนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพการปฏิบัติงาน และก็ความตั้งใจของพนักงานเทศบาลเมืองกะทู้ในการให้บริการประชาชนค่ะก็รู้สึกดีใจค่ะ ปกติเทศบาลเมืองกะทู้ค่ะ จะมีการมอบรางวัลพนักงานดีเด่น ให้แก่พนักงานที่ปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจทุกปีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้ค่ะได้รับเลือกเป็นพนักงานดีเด่น ก็รู้สึกภูมิใจ แล้วก็จะเอารางวัลนี้ค่ะ เป็นแรงขับเคลื่อนในการปฏิบัติงานต่อๆไปค่ะ
ผมได้รับการบรรจุแต่งตั้งครั้งแรกผมเป็นพนักงานส่วนภูมิภาคสังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก บรรจุครั้งแรกตำแหน่งเจ้าที่ปกครองเป็นฝ่ายปกครองที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็ย้ายมาที่อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาอยู่ที่อำเภอท้ายเหมืองห้าปีแล้วก็โอนย้ายมาอยู่เทศบาลเมืองกะทู้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตำแหน่งเจ้าพนักงานทะเบียนชำนาญงานจนปัจจุบันคือตำแหน่งปัจจุบันที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งมาอยู่ที่เทศบาลกะทู้ประมาณ ยี่สิบสอง ปีเต็มตำแหน่งปัจจุบันคือตำแหน่งเจ้าพนักงานทะเบียนชำนาญงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับแจ้งเกิดแจ้งตายแจ้งย้ายที่อยู่คนที่มาติดต่อนี่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเขานะเราให้บริการเหมือนพี่เหมือนน้องเป็นกันเองต้องพูดจาต้องไพเราะแล้วก็พูดจานิ่มๆเพื่อให้เขาดูแล้วน่าฟังเมื่อก่อนนี่ปี สี่สิบสี่ ที่บรรจุครั้งแรกก็จะทำด้วยมือไม่ได้ใช้ระบบคอมพิวเตอร์เลยค่อนข้างจะยุ่งยากสักหน่อยและความผิดพลาดก็มีมากขึ้นประมาณปี ห้าสิบ ก็มาใช้ระบบคอมพิวเตอร์ก็ทำให้ได้ไวขึ้นความผิดพลาดก็น้อยลงเพราะฉะนั้นประชาชนก็รับเอกสารไวขึ้นก็ได้รับความสะดวกมากขึ้นครับ
ในฐานะที่ปฏิบัติงานในเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีค่าธรรมเนียมขยะมูลฝอย การบริการข้อมูลต่างๆ การจดทะเบียนพาณิชย์ก็เลยได้มีโอกาสได้พบปะกับประชาชน ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบ คนนะคะต่อวันแล้วเราก็ได้มีการดูแลช่วยเหลือในการให้ข้อมูล ให้คำแนะนำดูแลเสมือนเป็นญาติของเรา ในการต้อนรับดูแลบริการด้วยความจริงใจ แล้วก็ความเที่ยงธรรมและเสมอภาคเท่าเทียมกันทุกคนนะคะการได้ช่วยเหลือทุกคนเนี่ย ถือว่าเป็นหน้าที่ของข้าราชการ แล้วก็เราเนี่ยเห็นการพัฒนาของท้องถิ่น ถือว่าการที่เราได้รับการชำระภาษีและได้นำเงินมาพัฒนาท้องถิ่นเนี่ยเราประสบความสำเร็จเห็นการพัฒนาเมืองของกะทู้เนี่ยตั้งแต่ยังไม่เห็นความเจริญในหลาย ๆ ด้าน จนตอนนี้เราเห็นทางไหนเราก็เห็นแต่ความเจริญ ประชาชนก็อยู่ดีมีสุขการมาติดต่อราชการก็สะดวกง่าย เป็นมิตรจะยินดีบริการประชาชนไปตลอดนะคะ แล้วก็จะนำความรู้ความสามารถในด้านการศึกษาหรือว่าในการอบรมความรู้ต่างๆ จะนำมาใช้ในการพัฒนาองค์กรของเราให้บริการประชาชนดีๆ ยิ่งๆขึ้นไปค่ะ